ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับไทยลีก Score Table พบกันในวันนี้ครับกับการสรุปตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งในสัปดาห์ที่ สาม ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ครับ เช่นเคยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ตารางคะแนนไทยลีกแบบนี้ครับ ก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับด้วยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกในนัดถัดๆไปครับผม ก่อนไปดูสรุปตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งในสัปดาห์ที่ สาม ครับเรามาดูผลการแข่งขันของทั้ง สาม วันกันก่อนเลยครับ เริ่มต้นโดยวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ครับระยอง FC เปิดบ้านเสมอกับเมืองทองยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ครับมีเตะด้วยกัน สี่ คู่คู่แรกสุโขทัย FC เปิดบ้านเอาชนะพีทีประจวบ FC ไปสองประตูต่อศูนย์คู่ถัดมาขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายการท่าเรือ FC ไปหนึ่งประตูต่อสองคู่ถัดมานครราชสีมามาด้า FC เปิดบ้านเสมอกับลำพูนวอริเออร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่ถัดมาหนองบัวพิชยะ FC เปิดบ้านเอาชนะนครปฐมยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มีเตะด้วยกัน สาม คู่คู่แรกสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อห้าคู่ถัดมาราชบุรี FC เปิดบ้านเอาชนะ บี จี ปทุมยูไนเต็ดไปสี่ประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายทรูแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับอุทัยธานี FC ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ทำให้สรุปตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งในสัปดาห์ที่ สาม เป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ หนึ่ง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่ง สาม นัดชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ ศูนย์ ยิง สิบสาม เสีย สอง ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบเอ็ด มี เก้า คะแนน อันดับที่ สอง การท่าเรือ FC แข่ง สาม นัดชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ ศูนย์ ยิง สิบ เสีย สาม ผลต่างประตูได้เสียบวก เจ็ด มี เก้า คะแนน อันดับที่ สาม นครราชสีมามาด้า FC แข่ง สาม นัดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ยิง ห้า เสีย สาม ผลต่างประตูได้เสียบวก สอง มี เจ็ด คะแนน อันดับที่ สี่ ราชบุรี FC แข่ง สาม นัดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิง เจ็ด เสีย ห้า ผลต่างประตูได้เสียบวก สอง มี สี่ คะแนน อันดับที่ ห้า สุโขทัย FC แข่ง สาม นัดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิง สี่ เสีย สี่ ผลต่างประตูได้เสียบวก ศูนย์ มี สี่ คะแนน อันดับที่ หก เมืองทองยูไนเต็ดแข่ง สาม นัดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิง สาม เสีย สาม ผลต่างประตูได้เสียบวก ศูนย์ มี สี่ คะแนน อันดับที่ เจ็ด ลำพูนวอริเออร์แข่ง สาม นัดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิง สอง เสีย สอง ผลต่างประตูได้เสียบวก ศูนย์ มี สี่ คะแนน อันดับที่ แปด ทรูแบงคอกยูไนเต็ดแข่ง สาม นัดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิง สี่ เสีย ห้า ผลต่างประตูได้เสียลบ หนึ่ง มี สี่ คะแนน อันดับที่ เก้า ระยอง FC แข่ง สาม นัดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิง สาม เสีย สี่ ผลต่างประตูได้เสียลบ หนึ่ง มี สี่ คะแนน อันดับที่ สิบ พีทีประจวบ FC แข่ง สาม นัดชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ยิง ห้า เสีย สี่ ผลต่างประตูได้เสียบวก หนึ่ง มี สาม คะแนน อันดับที่ สิบเอ็ด นครปฐมยูไนเต็ดแข่ง สาม นัดชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ยิง ห้า เสีย หก ผลต่างประตูได้เสียลบ หนึ่ง มี สาม คะแนน อันดับที่ สิบสอง บี จี ปทุมยูไนเต็ดแข่ง สาม นัดชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ยิง สี่ เสีย หก ผลต่างประตูได้เสียลบ สอง มี สาม คะแนน อันดับที่ สิบสาม สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแข่ง สาม นัดชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ยิง สาม เสีย สิบ ผลต่างประตูได้เสียลบ เจ็ด มี สาม คะแนน อันดับที่ สิบสี่ หนองบัวพิชยะ FC แข่ง สาม นัดชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ยิง สอง เสีย เก้า ผลต่างประตูได้เสียลบ เจ็ด มี สาม คะแนน อันดับที่ สิบห้า อุทัยธานี FC แข่ง สาม นัดชนะ ศูนย์ เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิง หนึ่ง เสีย สอง ผลต่างประตูได้เสียลบ หนึ่ง มี สอง คะแนน และอันดับที่ สิบหก ขอนแก่นยูไนเต็ดแข่ง สาม นัดชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิง สอง เสีย ห้า ผลต่างประตูได้เสียลบ สาม มี หนึ่ง คะแนน ตามด้วยโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์ที่ สี่ ครับ วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ มีเตะด้วยกัน สอง คู่ คู่แรกเวลา สิบแปดนาฬิกาลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านต้อนรับหนองบัวพิชยะ FC คู่ถัดมาเวลา สิบเก้านาฬิกาการท่าเรือ FC เปิดบ้านต้อนรับสุโขทัย FC วันพุธที่ ยี่สิบแปด มีเตะด้วยกัน สี่ คู่คู่แรกเวลา สิบแปดนาฬิกาอุทัยธานี FC เปิดบ้านต้อนรับนครราชสีมามาสด้า FC คู่ถัดมาเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีพีทีประจวบ FC เปิดบ้านต้อนรับระยอง FC คู่ถัดมาเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเช่นกันเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับราชบุรี FC คู่ถัดมาเวลา สิบเก้านาฬิกา บี จี ปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด วันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า มีเตะด้วยกัน สอง คู่คู่แรกเวลา สิบแปดนาฬิกานครปฐมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับทรูแบงคอกยูไนเต็ด และคู่สุดท้ายเวลา สิบเก้านาฬิกาขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก็พามาแล้วครับกับสัปดาห์ที่ สาม ของไทยลีกหนึ่งครับ จ่าฝูงก็จะเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับแข่ง สาม นัดยังไม่แพ้ใครครับมี เก้า คะแนนตามด้วยการท่าเรือแข่ง สาม นัดมี เก้า คะแนนเช่นกันครับแต่ประตูได้เสียน้อยกว่าครับผมแล้วก็อันดับ สาม จะเป็นนครราชสีมามาสด้า FC ส่วนโซนท้ายตารางครับก็จะมีหนองบัวพิชยะ FC อุทัยธานี FC แล้วก็ขอนแก่นยูไนเต็ดครับสำหรับไทยลีกหนึ่งช่วงนี้ก็จะเตะกันยาวๆครับเริ่มตั้งแต่วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ครับผมแล้วก็วันพุธที่ ยี่สิบแปด วันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า จะเว้นหนึ่งวันครับวันศุกร์ที่ สามสิบ ครับแล้วเตะด้วยวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็วันอาทิตย์ที่หนึ่งแล้วครับผมแล้วก็จะหยุดยาวตั้งแต่วันที่ สอง ถึงวันที่ สิบเอ็ด ครับแล้วมาเตะกันอีกทีวันที่ สิบสอง กันยาครับผมสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ก็จะอัดแน่นไปเลยนะครับก็ได้ดูกันยาวๆครับก่อนจากกันไปครับก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกในนัดถัดไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับอัปเดตตารางคะแนนเอ้ยสรุปตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งในสัปดาห์ที่สี่ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ